นี่เป็นทางกาย นะ ท่านก็ไม่สำรวม เขากำลังใส่บาตรตาของท่านมือไปข้างนั้นมองไปข้างนี้เลี้ยวไปข้างโน้นไม่สนใจว่าเขาจะใส่อะไรเลยแต่คนที่กำลังจะใส่บาตร นะเขาก็ไม่ชอบใจ คล้ายๆเขาไม่ให้ความสำคัญกับกุศลที่เขากำลังทำนะ ก็นำไปพูดภิกษุทั้งหลายได้ยินเข้า ท่านที่มักน้อยสันโดษท่านก็นำความไปกราบทูลพระพุทธเจ้าทรงทราบ นะก็บัญญัติให้เป็นข้อที่ควรศึกษาอีกว่าภิกษุ เมื่อรับบิณฑบาต นะไม่ ต้องมองลงไปในบาตรภิกษุรูปใดไม่ทำอย่างนี้ภิกษุรูปนั้นก็ต้องอาบัติ นะ นะเป็นอย่างนี้นะครับ พระจัปปคีทั้งนั้นแหละนะ พอเขานิมนต์ไปในบ้าน นะให้ให้นั่ง ประเคนสำรับข้าวปลาอาหารแล้ว นะเวลาท่านฉัน ท่านก็ไม่สำรวมอยู่กับอาหารหวานคาวที่ท่านกำลังฉันไม่มองไปแค่นี้ นะกินไปโอ้นั่นอะไรนะโอ้สร้างใหม่แล้วเลยไอ้บ้านนั้นอะไรต่ออะไรเนี่ยไปอยู่อย่างนี้นะครับเป็นเหตุให้ทรงบัญญัติสิกขาบทอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เขาเรื่องของความสำรวมทางกายทางวาจาให้เจ็ดสิบห้าข้อ นะเยอะแยะมากมายล้วนแต่พระฉัพพัคคีย์ ผมก็สงสัยพวกนี้บวชทำไมก็ไม่รู้ ไอ้สำรวมอย่างนี้ก็ยังทำไม่ได้ นะ ซึ่งถ้าหากว่าทำได้สำรวมได้อย่างนี้นะครับ ศีลนั่นก็จะสมบูรณ์จะบริบูรณ์ นะก็จะเป็นปัจจัยแก่คุณธรรมที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปประโยชน์ใดที่ พึงได้เพราะ อาศัยศีลเป็นเบื้องต้นภิกษุเหล่านี้ก็จะได้รับประโยชน์นั้นเป็นอย่างนี้นะ อ๋อไม่บัญญัติขึ้นมาก่อน ขนาด มีตัวอย่างแล้ว นะมีเหตุมีผลแล้วว่าบัญญัติเพราะอะไร ไม่ใช่อยากจะบัญญัติก็บัญญัติคนยังไม่ค่อยตามตามเลย ถ้าบัญญัติล่วงหน้าแล้วก็เสร็จเลยนี่ไม่มีเหตุผลเนี่ยนะ นะต้องมีเรื่องมีราวอะไรขึ้นมาแต่ก่อนในมิลินทปัญหานี่ก็มีนะ นะ แต่ว่ายังคงยังไม่ถึง นะครับ ว่าพระทรงเป็นพระสัพพัญญูก็ทรงรู้สิว่าภิกษุจะประพฤติปฏิบัติผิดในเรื่องอะไรบ้างต้องรู้ล่วงหน้าและก็บัญญัติดักไว้ ทำไมไม่ทำอย่างนั้น นะ อุปมาของท่านในดีแท้ๆในของพระนาคเสนโอ้ นะเป็นอันว่ายังไม่ทันได้มีโรคอะไรก็ต้อง รักษาดักไว้มันก่อนเลย ยังไม่ทันได้เป็นหวัดก็กินยาแก้หวัดมันซะก่อนนะยังไม่ทันได้เป็นมะเร็งนะก็รักษามะเร็งกันล่วงหน้าไปบ้างก่อน ก็คงอย่างนั้นคือว่าถ้าหากว่าไม่ได้มา ท่านไม่ได้จงใจจะทำให้ท่านจะทำให้เป็นต้นบัญญัติไว้ภิกษุทั้งหลายจะประพฤติดีปฏิบัติชอบในสิกขาต่อไปอย่างนี้ท่านไม่ได้คิดสูงส่งอย่างนั้นเป็นพระหยาบช้า อ่า อืม ไม่ใช่เพื่อทั้งนั้นนะบังเอิญว่าท่านมาทำอย่างนี้ ซึ่งถ้าหากว่าตกมาถึงสมัยนี้นะเหตุการณ์ต่างๆที่พระประพฤติ อะไรต่ออะไรนะครับมันน่าจะเป็นเหตุให้บัญญัติสิกขาบท ได้อีกเยอะมากกว่านี้ <laughs> นี้มากมาย <coughs> แต่ว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระสัพพัญญูจริงๆนะ ทั้งๆที่ทรงบัญญัติไว้ นะโดยอาศัยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเสียก่อน ปรารภเอาเหตุการณ์นั้นมาบัญญัติเป็นสิกขาบท นะห้ามภิกษุไว้ไม่ให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้น นะ เห็นชอบให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้น นะแต่ว่า อย่าเข้าใจว่าที่ไม่ได้ทรงบัญญัติไว้นะพระทำได้ไม่เป็นไร เพราะว่าบัญญัติแต่ละครั้งนั่นนะครับจะมีคำพูดอย่างนี้คลุมเสมอ นะการกระทำอะไรที่ภิกษุทำแล้ว คนที่เขายังไม่มีศรัทธาเขาก็เกิดศรัทธาไม่ได้ คนที่เขา เกิดศรัทธาแล้วศรัทธาเขาอันตรธานเสื่อมหายไปก็ดีภิกษุไม่ควรทำ คุมหมดเลยนะ นะ อะไรที่ไม่ ภิกษุ ต้อง นะทำต้องทำตนให้เป็นคนเลี้ยงง่าย อันนี้อีกข้อหนึ่งเหมือนกันที่เป็นเหตุให้ พระประพฤติ นอกลู่นอกทางไปมากมายแต่ข้อที่เป็นคนเลี้ยงยาก นะ <coughs> เพราะฉะนั้นต้องทำให้เป็นคนเลี้ยงทำตนเป็นคนเลี้ยงง่ายเป็นคนมากน้อยเป็นคนสันโดษอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นอะไรก็ตาม นะถ้าหากว่าไม่เป็นไปตามที่รับสั่งอย่างนี้ เป็นอันว่านั้นในพระพุทธเจ้าตรัสห้ามไว้แล้วด้วยคำพูดอย่างนี้ อ่าครอบไปหมดแล้ว นะครับ นี่แหละสัพพัญญูนะ <coughs> เอ่อ เพิกถอนเสียก็ได้ถ้าทรงเห็นว่าหนักหนาสาหัสจะปฏิบัติก็ไม่ได้ นะก็เป็นเพียงที่จะทดสอบลองใจพระภิกษุสงฆ์เท่านั้น ว่าเอาจริงๆจะพากันเพิกถอนหรือไม่ คือตรัสอย่างมั่นใจในท่ามกลางบริษัทนะไม่มีการเพิกถอน แล้วก็ใจคำพูดอย่างนี้ นะ ทรงทราบไว้ล่วงหน้าว่าพระ มหากัสสปะจะเอาปลาไปปรารภในคราวทำสังคายนา นะคราวนั้นแหละ นะจะยืนมีการยืนยันกันในที่ประชุมว่าเราจะไม่เพิกถอนสิกขาบทที่ทรงบัญญัติไว้แล้ว ย้ำให้ภิกษุทั้งหลาย นะ ได้รับทราบกันอีกทีอย่างเป็นหลักการ นะนะเป็นอย่าง นะอะไรที่ไม่ทรงกระทำด้วยพระปัญญาไม่มี นะบัณฑิตเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ที่ สิกขาบทบางอย่างพระภิกษุ นะไม่ประพฤติปฏิบัติก็เกี่ยวกับว่าไม่มีโอกาสจะประพฤติปฏิบัติเท่านั้นไม่ใช่ท่านไปถอน นะเช่นข้อที่เกี่ยวข้องกับพระภิกษุณีเมื่อพระภิกษุณีหมดไป สิกขาบทพวกนั้นก็พลอยหมดไปด้วย ไม่ต้องถือ <laughs> นะอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็สิกขาบทหลายอย่าง นะที่ท่านบอกว่าเป็น อะไรนะ ปเทสะนะครับ ใช้เฉพาะบางท้องที่ นะ พูดง่ายๆว่า ในท้องที่ที่ถ้าหากว่าขาดแคลนในปัจจัยไทยธรรม นะต้องประพฤติสิกขาบทพวกนี้พอไปอยู่ในที่สมบูรณ์ไม่ขาดแคลนไม่ต้องปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้ นะครับ หรือว่าสิกขาบทใดก็ตามนะ ที่เป็นสิกขาบทของพระภิกษุณีโดยเฉพาะพระภิกษุก็ไม่ต้องปฏิบัติ นะก็ปฏิบัติเฉพาะสิกขาบทที่เป็นของพระภิกษุโดยเฉพาะ แต่สิกขาบทบางอย่างนะเป็นสาธารณะร่วมกันทั้งพระภิกษุทั้งพระภิกษุณี อย่างนี้จะเป็นภิกษุ หรือภิกษุณีนะไม่เกี่ยวนะครับต้องปฏิบัติเสมอเหมือนกัน โอ้ชาจัง เอาไม่ได้เจอกันนาน ไม่ใช่เจอกันทุกวันเลย ไม่ได้ ไม่ได้รออยู่หรอกหมดไปแล้ว ข้อกำหนดเกี่ยวกับการบวชเป็นพระภิกษุณี หมดมันทำไม่ได้แล้ว อ่าต้องบวช ต้องบวชจากอุปัชฌาย์สองฝ่ายนะ พระภิกษุณีอุปัชฌาย์ที่เป็นพระภิกษุณีอุปัชฌาย์ที่เป็นพระภิกษุ สองฝ่ายพูดแค่นี้ก็จบแล้วอุปัชฌาย์ที่เป็นภิกษุณีได้มาจากไหน และคุณสมบัติมีคุณสมบัติที่เป็นอุปัชฌาย์ที่พระภิกษุสงฆ์รับรองที่ไหนกันนะที่บวชบวชกันนี่อ่าหมดแล้วนะ ไม่ใช่ยกตั้งตัวเองเป็นพระอุปัชฌาย์ได้นะไม่ได้นะ นะตัวเองบวชมาถูกตามวิธีการหรือเปล่า นะ ยังไม่แน่เลยและอยู่ดีๆมาเป็นอุปัชฌาย์ได้เองนะครับพระภิกษุชาวลังภิกษุณีชาวลังกาอะไรอะไรที่มีอยู่อย่าไปศรัทธาไม่เข้าเรื่องเข้าราวนะครับ อ่าท่านประสงค์ให้พระภิกษุณีนะหมดไปเร็วๆนะ พูดง่ายๆผู้หญิงไปอยู่ในที่ไหนมีแต่ จะทำให้โค่นให้ล้มให้เปราะ ให้หมดไปเร็วนะ ขอถวายพระพรผู้ใดเกิดความสงสัยในองค์พระตถาคตพระผู้มีพระภาคก็จะทรงใช้พระฤทธิ์ แสดงพระกายอื่นอันมีส่วนเหมือนกับพระกายจริงนั้นแก่ผู้นั้นเพื่อให้เขาได้รู้เพื่อให้หายสงสัยไม่ได้เปิดเผยพระกายของพระองค์นะซึ่งเป็นพระกายจริงนะครับเนรมิตกายอื่นขึ้นมานะและให้เขาได้เห็นของลับคนที่สงสัย นะ เขาผู้เดียวเท่านั้นย่อมเห็นปาฏิหาริย์ข้อนั้น คือว่าเถระพราหมณ์เนี่ยสงสัยในพระพุทธเจ้าอยู่ว่าเป็นพระพุทธเจ้าจริงหรือ นะแล้วแกก็สั่งสมบุญมามาก พร้อมที่จะเป็นพระอรหันต์ในอัตภาพปัจจุบันนี้นี่สำคัญตรงนี้ นะ แล้วก็ ไอ้ความสงสัยอันนี้นะเป็นอุปสรรคยิ่งใหญ่ของแกที่เป็นเหตุให้แกไม่บวช ซึ่งถ้าไม่บวชแล้วไม่มีวันจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าก็จะทรงอนุเคราะห์ นะแกเป็นคนที่รู้ลักษณะของมหาบุรุษ นะมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการต้องมีอะไรบ้าง อย่างอื่นแกรู้หมดแล้วเห็นหมดแล้ว นะสองอย่างคือลิ้น กับ พระคุยหะ ของลับเนี่ยองคชาตนั่นแหละยังไม่เห็น นะเพราะว่าจะต้องมีลักษณะผิดแผกจากคนอื่น พระพุทธเจ้าเพื่อกำจัดความสงสัยของแก นะก็ใน กายจริงนั้นก็แลบพระชิวหาออกมานะเป็นพระชิวหาใหญ่ ยาวแล้วก็ แลบไปแกว่งไปพระกันถึงหูข้างซ้ายข้างขวา นะครับทำอย่างนั้น ของเราเนี่ยก็เรากลับ ตรงกันข้ามนะไอ้คนลิ้นตวัดถึงใบหูนี่เราไม่คบ นะแต่ว่าเอาไปจริงๆนะนี่สำเร็จจากพระบารมีที่พูดแต่คำสัตย์คำจริงมาตลอดช้านาน นะลิ้นถึงได้เป็นอย่างนี้นะครับตรงกันข้าม อันนั้นแกหมดสงสัยคราวนี้เหลืออย่างเดียวคือพระกุยหะ คราวนี้เนรมิตพระกายอื่น นะ แล้วก็ ให้กายเนรมิตนั่นแหละเปิดเผยให้พราหมณ์เถระพราหมณ์เห็นคราวนี้เถระพราหมณ์ก็หมดสงสัย นะก็ทูลขอบวชพระพุทธเจ้าก็ให้บวชไม่ช้าไม่นานแกก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นี่เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่พระพุทธเจ้านึกจะโชว์ของ ไอ้ใครต่อใครเห็นไม่ใช่อย่างนั้นแต่มาทรงไม่ทรงทำเรื่องไร้สาระอย่างนั้นเป็นแน่ทรงทำอะไรด้วยพระปัญญาแท้จริงๆ แล้วก็เขาคนเดียวแต่นั้นที่เห็นปาฏิหาริย์นั่นนี่ ไม่ใช่คนอื่นเห็นปล่อยเห็นด้วยสักหน่อย พระเจ้ามีเรียนพระคุณเจ้านาคเสนข้อที่ท่านกล่าวว่าเขาผู้อยู่ท่ามกลางบริษัทคนเดียวเท่านั้นได้เห็นพระกุยหานั้นคนที่เหลือซึ่งก็อยู่ในสถานที่นั้นเหมือนกันกับไม่เห็นดังนี้นี้ใครเล่าจักเชื่อถือได้เมื่อเถระพราหมณ์เห็นได้คนอื่นก็ต้องเห็นได้ ในเรื่องนั้นขอเชิญท่านจงชี้ถึงเหตุผลแก่ข้าพเจ้าเถิดขอจงทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจด้วยเหตุผลเถิด พระนาคเสนขอถวายพระพรพระองค์เคยทรงทอดพระเนตรเห็นคนเจ็บป่วยบางคนที่เกลื่อนกล่นด้วยญาติมิตรหรือไม่ นะพระเจ้ามิลินข้าพเจ้าเคยเห็นพระคุณเจ้า พระนาคเสนขอถวายพระพรบุรุษผู้นั้นได้เสวยทุกขเวทนาใดพวกบริษัท เหล่านั้นได้เห็นทุกขเวทนานั้นหรือไม่พวกที่ห้อมล้อมอยู่พลอยได้เห็นทุกขเวทนานั้น ด้วยหรือไม่ พระเจ้ามิลินไม่เห็นหรอกพระคุณเจ้าบุรุษผู้นั้นย่อมเสวยทุกขเวทนาเฉพาะตนคนเดียวเท่านั้นเห็นในที่นี้ก็คือพลอยรู้สึก เจ็บปวดไปด้วยหรือเปล่าเพราะปรากฏว่าเปล่าคนไข้เท่านั้นที่เจ็บป่วยอยู่คนเดียว นี่ข้อนี้ฉันใดก็ฉันนั้นเถระพราหมณ์นะก็เห็นอยู่คนเดียว และคนอื่นไม่ได้เห็นเรื่องอย่างนี้ไม่เห็นว่าจะแปลกอะไร ถ้าเห็นถ้าเทียบกับอุปมา พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยกับฉันนั้นเหมือนกันผู้ใดเกิดความสงสัยในองค์พระตถาคต พระตถาคตก็จะทรงใช้พระฤทธิ์แสดงพระกายอื่นอันมีส่วนเหมือนกันกับพระกายจริงนั้นแก่ผู้นั้นเพื่อให้เขาได้รู้ เขาผู้เดียวเท่านั้นย่อมเห็นปาฏิหาริย์ข้อนั้น ขอถวายพระพรอีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนว่าภูต <coughs> ภูตในที่นี้ก็คืออมนุษย์ เข้าสิงบุรุษคนหนึ่งเท่านั้นขอถวายพระพร พวกบริษัททั้งหลายนั้นได้เห็นการมาของภูตตนนั้นด้วยหรือว่าภูตนี่นี่นี่ภูตตัวนี้เองที่เข้ามาสิงสิงคนนี้ พระเจ้ามิลินหามิได้พระคุณเจ้าบุรุษผู้ลำบากอยู่คนเดียวเท่านั้นย่อมเห็นการมาของภูตตนนั้น นะ อันนี้พ้นวิสัยเพราะว่าไม่ได้เกิดให้เราเห็น อยู่เป็นประจำ พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกันผู้ใดเกิดความสงสัยในพระตถาคตพระตถาคตก็จงใช้พระฤทธิ์แสดงพระกายอื่น อันมีส่วนเหมือนกับพระกายจริงนั้นแก่บุคคลผู้นั้นเพื่อให้เขาได้รู้คือให้หายสงสัย เขาผู้เดียวเท่านั้นย่อมเห็นปาฏิหาริย์ข้อนั้น พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนข้อที่ทรงแสดงสิ่งที่ใครๆแม้สักคนหนึ่งไม่อาจแสดงได้จัดว่าเป็นอันพระผู้มีพระภาคได้ทรงกระทำสิ่งที่ทำได้ยากตรงนี้มา เป็นอันว่าทรงยอมรับ พระนาคเสนขอถวายพระพรพระผู้มีพระภาคมิได้ทรงแสดงพระคุยหะ ของจริงหรอกทว่าทรงใช้พระฤทธิ์แสดงเพียงพระฉายาพระฉายาในที่นี้ก็คือรูปเนรมิตนั่นเองนะ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้าเมื่อเขาได้เห็นพระฉายาแล้วก็เป็น ก็นับว่าเป็นอันได้เห็นพระคุยหะจริงนั่นแหละเพราะพอเห็นแล้วก็ปลงใจได้สิ้นสงสัยคือมันมีค่าเท่ากับเป็น ของจริงนะ พระนาคเสนขอถวายพระพรพระตถาคตทรงกระทำสิ่งที่ทำได้ยากอย่างหนึ่งคือการที่ทรงโปรดสัตว์ผู้อาจโปรดให้รู้ได้ให้ได้รู้ ขอถวายพระพรถ้าหากว่าพระตถาคตทรงเลิกละการกระทำคือการโปรดสัตว์ให้รู้ สัตว์ทั้งหลายก็ไม่อาจจะรู้ได้ นะอันนี้มันต้องมีวิธีการแยบยล ไปตามอัตยาศัยเวนยสัตว์นะ คนนี้จะโปรดให้รู้ได้ เคยทำเทศนาอย่างนี้ก็ทรงแสดงทำเทศนาอย่างนี้ให้ฟัง คนนี้ไม่อาจจะทำให้เขารู้ได้เคยทำเทศนาอย่างนี้ก็ยักยักย้ายทำเทศนาอย่างอื่น นะแต่ว่าอีกคนหนึ่งเกิดพิเศษ นะอย่างเถระพราหมณ์ต้องเห็นอันนี้ซะก่อนอะไรนะครับ นะจึงจะโปรดให้เขารู้ได้ สัตว์ทั้งหลายผู้อาจโปรดให้รู้ได้ย่อมรู้ได้โดยวิธีการใดๆนี่ไงมาสรุปก็ทรงใช้วิธีการนั้นๆโปรดสัตว์ผู้อาจโปรดให้รู้ได้ให้ได้รู้ ขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าคนเจ็บป่วยจะเป็นผู้หายจากโรคได้ด้วยยาใดๆสัญญาแพทย์ก็ใช้ยานั้นๆรักษาคนเจ็บป่วย ทำให้อาเจียนออกมาทำให้ถ่ายออกมาใช้ทาส่วนที่ต้องทาใช้ศพ ใช้อบส่วนที่ต้องอบฉันใดขอถวายพระพรสัตว์ทั้งหลายผู้อาจโปรดให้รู้ได้ ย่อมรู้ได้ด้วยวิธีการใดๆพระตถาคตก็ทรงใช้วิธีการนั้นๆโปรดให้รู้ฉะนั้นนั่นกันนะเทียบกับหมออย่างนี้แหมแสนจะชัดเจนนะ นี่ต้องอาเจียน ต้องให้ยา อาเจียน เขาถึงจะหาย ตรงนี้นี่ต้องให้ทายถึงจะหาย ส่วนยานี้ให้เขาทา อะไรต่ออะไรนะวิธีการใช้ยาแปลกแปลกแตกต่างกัน ไปตามประเภทของยาและไปตามอาการที่เจ็บไข้ได้ป่วยของคนไข้ นะ เมื่อเป็นอย่างนี้การรักษานั้นก็สำเร็จพระพุทธเจ้าก็ทรงเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน นะ ทรงกำหนดวิธีการที่เหมาะสม กับแต่ละคน นะซึ่งล้วนจะเป็นเวไนยสัตว์มีอัธยาศัยผิดแปลกแตกต่างกัน งานหนักของพระพุทธเจ้าก็เกี่ยวกับว่า เวไนยสัตว์ที่จะทรงโปรดให้ตรัสรู้มีอัธยาศัยผิดแปลกแตกต่างกัน ถ้าเหมือนกันหมดสบายเลยนะ สบายเลยกำหนดทำเทศนาเป็นอย่างเดียวพูดง่ายๆว่าสูตรเดียว นะ เจอใครเจอใครกับสูตรนี้นะแต่ไม่ได้ นะครับ สำหรับพระปัญจวัคคีย์ทีแรก ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ต่อมาก็อนัตตลักขณสูตรแล้วก็เป็นพระอรหันต์กันไป พอมาถึงชฎิลสามพี่น้องก็จะทรงโปรดให้เป็นพระอรหันต์นั่นแหละแต่ทำไมแสดงอย่างอื่นนะ นะกลายเป็นแสดงเรื่องอายตนะสิบสอง ภายนอกหกภายในหกตาก็เป็นของร้อน รูปก็เป็นของร้อนร้อนด้วยไฟคืออะไรร้อนด้วยไฟคือชาติ ชราพยาธิมรณะไฟโน่นนั่นแหละ นะครับ เพราะว่าอัธยาศัยของพวกชฎิลนั้นก็ไปอย่างหนึ่ง นะพูดแต่ว่าอัธยาศัยนะเป็นอันพูดครอบคลุมเกี่ยวกับว่าปัจจัยที่สั่งสมมานั้น แต่แปลกแปลกแตกต่าง นะครับ เมื่อมีปัจจัยผิดแปลกแตกแตกต่างกันมานะอัธยาศัยจึง ผิดแปลกแตกต่างกัน ขอถวายพระพรอีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนว่าหญิงผู้มีครรภ์หลงคือผิดปกติ พูดง่ายๆว่าจะคลอดบุตรตามปกติธรรมดาไม่ได้แสดง จำต้องให้หมอได้เห็นของลับอันเป็นของไม่ควรเห็นฉันใดปกติเขาก็จะ ใช้เสื้อผ้าปกปิดไว้นะ นะ ยังไงยังไงก็ต้องปิดบ้างนะครับ อะไรนะที่ดังๆอยู่ในเวลานี้ ที่เขาบอกว่าไม่ นะไม่นุ่งซะเลยแล้ว ก็พอๆกับไม่นุ่งซะเลยไม่เชื่อ เออน้องแนท นะ แกก็ยังปิดบังอยู่ดีนะครับแต่ว่าคราวนี้คือว่าเวลามีครรภ์หลงต้องให้หมอช่วยอย่างนี้ นะ ก็จำเป็นต้องยอมให้เห็นนะครับ ข้อนี้ฉันใดขอถวายพระพรพระตถาคตก็ทรงใช้พระฤทธิ์ให้เขาเห็นพระคุยหะอันเป็นของไม่ควรเห็นซึ่งเป็นเพียงพระฉายาเพื่อที่จะโปรดสัตว์ผู้อาจโปรดให้รู้ได้ให้ได้รู้ฉันนั้นเหมือนกัน ขอถวายพระพรมุ่งถึงบุคคลแล้วโอกาสที่ชื่อว่าไม่ควรแสดงหามีไม่ นะ อย่างนั้นควรแสดงควรเปิดเผยได้อย่างนี้ไม่ควรแสดงเด็ดขาดเปิดเผยไม่ได้อย่างนี้ไม่ดี ในเมื่อโอกาสนั้นๆมาถึงของที่ไม่ควรแสดงก็จำต้องแสดง ของที่ไม่ควรเปิดเผยก็จำต้องเปิดเผย เมื่อเล็งถึงไปบุคคลคือประโยชน์ที่บุคคลผู้นั้นจะได้รับเป็นสำคัญ ขอถวายพระพรถ้าหากว่าบางคนต้องเห็นพระหทัยคือหัวใจของพระตถาคตเสียก่อนจึงจะตรัสรู้ได้พระผู้มีพระภาคก็จะทรงแสดงพระหทัยแม้แก่บุคคลนั้น นะ สมมติว่าต้องเห็นหัวใจกันแต่ก่อนจึงจะบรรลุธรรมได้ท่านก็จะแสดงให้เห็นนั่นแหละ เพราะฉะนั้น จึงไม่มีการตายตัวไปว่าเออวัตถุ นะ อวัยวะในกายพวกนี้ เห็นได้แต่อันนี้ ไม่ควรให้เห็น ถ้ามาเปิดเผยเห็นชื่อว่าไปสำรวมกายเป็นอย่างนี้ไม่อย่างนั้นนะ ก็แล้วแต่ว่ามัน ประโยชน์นะเขาจะได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์นั้นเป็นสำคัญนะต่างหาก มหาบพิตรพระตถาคตทรงเป็นผู้รู้จักวิธีการทรงเป็นผู้ฉลาดในพระเทศนา ขอถวายพระพรพระผู้มีพระภาคทรงทราบถึงความที่พระนันทเถระยังไม่หลุดพ้นแล้วจึงทรงนำพระเถระนั้นไปสู่เทวภพ ให้เห็นพวกนางเทพกัญญาทั้งหลายเห็นไหมอย่างพระเทวทัตที่เป็นพระญาติของพระองค์ นะปกติพระพุทธเจ้าจะไม่ทรงแนะนำภิกษุอื่นนะ โดยวิธีการเช่นนี้เป็นอันขาด จะเป็นเหตุให้พระภิกษุเหล่านั้น นะ ถึงกับอะไรนะ อาจจะถึงกับใจแตกก็ได้ นะถ้าไปให้เห็นของสวยๆงามๆนะครับเพราะฉะนั้น จึงเป็นเรื่องที่ไม่สาธารณะแต่พระนันทะไม่ได้ต้องให้เห็นอย่างนี้นะครับ นะด้วยทรงดำริว่าด้วยวิธีนี้กุลบุตรผู้นี้จักตรัสรู้ได้ดังนี้ไม่ใช่หรือ ซึ่งกุลบุตรผู้นั้นก็ได้ตรัสรู้แล้วด้วยวิธีนั้นจริง เรื่องของพระนันทะเนี่ยเป็นอย่างนี้วันนั้นนะท่านกำลังจะแต่งงานอยู่แล้ว นะ กับนางชนะปะทะกัลยาณี แปลว่านางงามประจำชนบทชนบทในที่นี้ไม่ใช่ไปแปลว่าบ้านนอกนะ ทางภาษาบาลีประจำแว่นแคว้นเดียว ใหญ่กว่ารัฐซะอีกนะ นะเทียบเทียบถ้าพูดในสมัยนี้ก็ควรจะพูดว่า นาง เออมิดมิดมิดเวิร์อะไรอย่างนั้นนะครับ นะสวยงามเหลือเกิน แล้วก็ก็ต้องมีวิมีมีมีพิธีทำบุญเหมือนอย่างในปัจจุบันนั่นแหละ ทำเรื่องนี้เป็นมงคลขึ้นมานะก็นิมนต์พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ให้ไปรับบิณฑบาต ตอน พระนันทะรับบาตรพระองค์ไปใส่ข้าวปลาอาหารและ แล้วถือกลับมานะจะมาคืนบาตรให้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เสด็จ กลับพระเชตวันไปเฉยๆพระนันทะก็ตามที่ทีนี้ถือบาตรตามไปพอไกล สักหน่อยไม่มีคนอื่นได้ยินหันทรงหันกลับมาจะบวชมา นะ นะถูก พี่ชายนะอยู่ในฐานะพี่ชายถาม นะแล้วก็เป็นพระพุทธเจ้าไม่เคย ท่านก็ มัดถามอย่างนั้นนะนะกระจังงังก็พูดแล้วจับกระบวชหาตามไป นะ ไปพอไปถึงเชตวันมิหามาวิหารก็ให้ภิกษุรูปหนึ่งบวชให้ นะครับ พระนันทะ ระหว่างอยู่ประพฤติธรรมนะแหมก็เอาแต่คิดถึงนางคนนี้ ไม่เป็นอันได้ปฏิบัติ นะ แต่ว่าท่านดีนะท่านก็ไม่ถึงกับนะเปลื้องจีวรแหกพรรษากลับมา ท่านก็ทู่ซีอยู่ไปอย่างนั้น นะเหมือนบางท่านที่เข้ากรรมฐานกำหนดไว้หลายวันแล้วก็ทู่ซีอยู่ <laughs> แรงแต่นักหนาแล้วก็ทู่ซีอยู่อย่างนั้น นะพระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าไม่ได้การ คราวนี้ก็นำพระนันทะ ไปสู่เทวภพ นะเพื่อให้เห็นว่านางฟ้าก็สวยงามกันสักแค่ไหน มาเที่ยวหลงนางงามนะต่อให้เป็นมิสเวิร์อะไรก็เถอะเทียบกับนางฟ้าแล้วแพ้หลุดลุ่ย ระหว่างทางนั้นนะครับก็ผ่านไปทาง ทุ่งนาที่มีที่ไฟไหม้หมด นะและก็นางลิงตัวหนึ่งนั่งอยู่บนตอ ไม้ที่ถูกไฟไหม้ นะผลเนี่ยปอกไปหมดเลยเพราะโดนไฟลวก นะ หูก็ขาดวิ่นนะครับจมูกก็แหว่งไป นะ นั่งซึมเศร้าอยู่บนตอไม้ ผ่านไปทางนั้น นะส่งแนะนำให้ดูไว้ นะ ไปถึง สวรรค์ชั้นฟ้าได้เห็นนางเทพกัญญาเท่านั้นแหละ นึกถึงนางชนะปะทะกัลยาณี นะ เจ้าสาวนะโอ้โหเอาก็จริงๆนางคนนั้นนะพอๆกับนางลิงนางลิงจมูกแหว่งนั่นตอนนั้น หมดความเยื่อใยไปเลยนะครับ กลับมาแล้วก็ ถามพระพุทธเจ้า นะว่าการปฏิบัติจะเป็นเหตุให้ มาถึงสวรรค์ได้นางฟ้าพวกนี้ไหมได้สิพระพุทธเจ้าเป็นนายประกาศ นะ อาก็กระหยิ่มยิ้มย่องอยากได้นางฟ้าเป็นเมีย ตั้งหน้าตั้งตาจะประพฤติธรรม ซึ่งนาถ้าในสมัยนี้อาจารย์ก็บอกว่าเอออย่างนี้มันไม่บริสุทธิ์อย่างนี้นะ นั่นเป็นหลักการทั่วๆไปแต่ว่าพระนันทะเป็นคนพิเศษว่าจะต้องใช้วิธีการนี้ก่อน นะพอปฏิบัติเพื่อได้นางฟ้า นะ ข่าวอันนี้แพร่ออกไปภิกษุทั้งหลายก็หัวเราะนะเห็นพระนันทะก็หัวเราะนี่ปฏิบัตินะ เพื่อจะการได้นางฟ้าเป็นภรรยา <coughs> ภิกษุเหล่านั้นหัวเราะบอก พระนันทะปฏิบัติเพื่อ จะได้นางฟ้าโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นนายประกันคือเป็นคนรับรองว่าจะได้ พระนันทะถูกเยาะเย้ยมากเข้าก็อาย นะคราวนี้ก็พยายามจะสลัดความคิดนั้น นะตั้งหน้าปฏิบัติไปอย่างเดียวไม่ช้าไม่นานก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่ก็เป็นวิธีการที่แยบยลของพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะครับ <coughs> พอดีหมดเวลานะครับพักกันสักสิบนาทีนะครับ